โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นนะครับในโหมด แปดหมื่น นะครับพื้นที่ไร่นะครับด้วยปืน BANSHEE นะครับ BANSHEE หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะครับน่าจะเป็น BANSHEE นะครับ เพราะว่ามันเป็น B E B E N แล้วก็ S H W E นะครับก็น่าจะเป็น BANSHEE นะครับ ปืนแบบชื่อแบบสุดยอดมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวไปดูผมเล่นเลยนะครับ ก็นะครับใครที่นะครับเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คนที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กด ไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำทำคลิปต่อนะครับ ผมขอ spoil เลยแล้วกันนะครับในเกมนี้เนี่ยมีศัตรูบุกมานะครับ แต่ว่า เพื่อนที่อยู่ตรงปืนถังอะไม่ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมอะไรผมเลยนะครับ ทุกคนก็ ดูเลยนะครับ ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยนะครับ คือคือแบบนอนดักเฉยๆอะ
Nope, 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 nope. Nope, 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 nope. Enemy detected.
แล้วเกมแรกของผมเนี่ยก็ตายหมดตีเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูเกมที่สองเลยแล้วกัน โอเคครับ มาต่อกันเกมที่สองของปืน BANSHEE นะครับ ซึ่ง เป็นปืนชื่อปืนที่สุดยอดมากเลยนะครับ แต่ว่าผมก็เกิดที่เดิมนะครับ ผมก็ขึ้นไปดักตรงเดิมได้เลย แต่ว่าเกมนี้เนี่ยไม่มีคนมานะครับ ผมก็เลยจะตัดไปตอนที่ วิ่งใกล้ถึงโมเทลเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะผมจะถึงคอกม้าเนี่ยก็ได้ยินเสียงที่ป้อมปราการนะครับ เป็นเสียงของคนเดินวิ่งแล้วก็โยนระเบิดนะครับ ผมก็เลย นอนดักนั่งดักต่อ สรุปผมใช้กระสุนสามนะครับ ก็เจาะไปเข้านะครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยนกระสุนนะครับ ก็มาต่อเกมที่สามนะครับ ซึ่งผมก็จะไปเปิดอ่ากุญแจที่อยู่บนนะครับอ่าโรงนานะครับ ซึ่งมันเปิดแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครไปเปิดนะครับ น่าจะเป็นเพื่อนผม ตัดภาพมาตอนที่อยู่โมเทลนะครับ ผมก็วิ่งเช็คไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าศัตรูมันดักอยู่หลังประตูนะครับ ผมก็เลยเข้าไปอ่ะ ผมโดนยิงหัวเลยไอ้เหี้ย สรุปก็คือศัตรูใช้ปืนแบบ BANSHEE เหมือนกันนะครับ ก็โดนหัวเน้นๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูเลย มาต่อที่เกมที่สี่นะครับ ก็รอบนี้ก็เกิดไกลโมเตลอีกแล้วนะครับทุกคนก็ผมขอตัดไปตอนที่นะครับ ผมเจอศัตรูแล้วก็บวกกับศัตรูเลยแล้วกันนะครับ ก็รอบนี้นะครับ ผมขอ spoil เลยแล้วกันนะครับว่ายับ พอผมดักจุดดีสักพักเนี่ยก็มีเสียงนะครับ ตีนเข้ามานะครับ ผมก็เลยลุกขึ้นไปยิงนะครับ ทุกคนคอยดูนะครับ
Nope, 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 nope. Enemy detected.
แต่ว่านะครับยิงรอบนี้เนี่ยผมยิงไม่ตายนะครับ แต่ว่ายิงไม่พลาดนะไอ้เหี้ยไม่ตายได้ยังไงไม่รู้นะครับ น่าจะเกาะหนานะครับทุกคน ตัดมาตอนที่นะครับผมได้ยินเสียงอีกคนนึงมานะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีสองตัวนะครับ แล้วผมก็โดนไอ้ตัวที่ผมยิงไปนะฮะยิงนะครับ เดี๋ยวดูเลย ผมสปอยแล้วบอกเลยว่านะครับ เพื่อนร่วมทีมไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยนะครับทุกคน ตัดมาที่เกมที่ห้านะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้สุ่มตี้มานะครับ เจอแค่หนึ่งคนนะครับ ก็เพื่อนร่วมทีมผมก็แค่หนึ่งคนนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมผมอะคือโง่มากนะครับ ก็คือแบบไปยืนข้างบนไอ้กล่องกล่องไอ้ซองจดหมายแล้วก็ตายนะครับ ทุกคน โดนเขาสอยตายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
Los destrozaremos.
Algún día me vengaré, colega.
นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกเลยครับ ทุกคนมันโง่ขึ้นไปยืนบน กล่องจดหมายแล้วแล้วก็ตายนะครับ แต่ว่าไม่น่าใช่บอทยิงนะครับ น่าจะเป็นคนอยู่ข้างนอกนะครับ แล้ว ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ทำการบุกเข้ามานะครับ อ๋อลืมไปนะครับ มันไม่ใช่กล่องจดหมายครับ มันเป็นกล่องเอกสารนะครับ มันเป็นกล่องเอกสาร พูดผิดครับทุกคน ขออภัย แล้วพอผมนั่งดักข้างล่างไปสักพักเนี่ยศัตรูก็เริ่มมานะครับ เพราะว่าเพื่อนผมตายข้างบนนะครับ เพราะมันยิงยิงยิงทิ้งไว้นะครับ ก็น่าจะขึ้นมาเก็บนะครับ แล้วมันก็โยนระเบิดมาเช็คผมนะครับ ซึ่งผมอยู่ข้างล่างนะครับผม เกมนี้เนี่ยผมได้เก็บตัวเดียวนะครับ แล้วก็นอกนั้นผมยับนะครับ แล้วผมก็โดนทางหน้าต่างยิงตายนะครับ โอ้โห ไม่น่าเลยครับทุก ก็มาต่อกันเกมที่เจ็ดกันเลยนะครับ กับปืนอ่าเบนไซเบนชีนะครับ เบนชี ก็ เกมนี้เนี่ยผมก็จะเป็นการดักนะครับ ตรงที่บ้านกลางนะครับ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าผมจะดัก ได้กี่คน พอผมมานั่งดักเนี่ยผมก็ดักดักอยู่นานเลยนะครับ แล้วก็มีคนวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนเขาวิ่งตามมานะครับ ผมก็เลยคิวเพื่อนเขานะครับ ผม spoil ไว้เลย
Enemy detected.
นะครับ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้ว พอผมยิงอีกตัวหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งอ่ะที่วิ่งไปนะครับ โดนเพื่อนผมยิง แล้วเพื่อนผมก็
Enemy detected.
วิ่งออกนะครับ ส่วนผมนะครับรอเก็บของนะครับ พอรอได้สักพักหนึ่งผมก็มาเก็บของนะครับ ก็นานอยู่นะครับ ไม่ใช่สักพักแหละ แต่ว่านะครับของที่ได้นะครับ ก็คือตามนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่เลยครับ ตามสภาพที่วิ่งมานะครับ นึกว่าปืนไม่โหลดนะครับ สรุปครับไม่มีปืนจริงๆนะครับ แล้วผมก็ทำการวิ่งออกนะครับ เพราะว่าได้ของที่โคตรจะไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ไม่มีคนแล้วนะครับ ก่อนจะวิ่งออกเนี่ยผมก็ไปเช็คที่โมเทลนะครับ เดี๋ยวตัดภาพตัดภาพไปที่โมเทลเลยแล้วกัน ตัดมาที่โมเทลนะครับ ก็ไม่ไม่มีใครเปิดประตูนะครับแต่ไม่มีใครเปิด กุญแจแปดแสนหรือหนึ่งล้านนะครับ ก็ผมก็เลยเปิดนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ของเกลือหรือว่าของดีนะครับ ก็ตามสภาพที่เห็นเลยครับ ก็คือได้ของเกลือครับ ก่อนที่จะออกทางออกเนี่ยผมก็ได้เจอนะครับศพฟรีนะครับ ผมก็เลยทำการนะครับจัดของแล้วก็ออกนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมจัดของเสร็จแล้วก็ออกเลยแล้วกันนะครับ มูลค่าที่ออกได้นะครับ ก็ประมาณนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับสามพันนะครับ ก็หนึ่งสองสามนะครับ ทุกคนเดี๋ยว ผมไปดูเอ้ยไปดูเกมหน้ากันเลยนะครับ ทุกคนเกมต่อไปนะครับ ไม่ใช่เกมหน้าดิ ตัดมานะครับตอนที่นะครับผมเล่นตอนเกมที่แปดนะครับ ก็ เป็นเกมที่มีของฟรีเยอะที่สุดนะครับ ตอนที่เข้าโมเทลนะครับ เพราะว่าผมเกิดไกลด้วยไง แล้วผมก็ทำการนะครับขึ้นมาเปิดกุญแจนะครับ บ้านพักคนชรานะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะได้ของดีหรือของเกลือนะครับ สรุปนะครับก็คือได้ลำโพงหนึ่งตัวมาเปิดหมอลำฟังนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่นะครับ ไปที่โมเทลเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พอผมมาที่โมเทลเนี่ยก็มีนะครับลูกน้องบอสนะครับ ดักรออยู่นะครับ ก็เคลียร์นะครับพอผมเคลียร์เสร็จเนี่ยผมก็ ทำการนะครับไปดูใน โมเทลนะครับ ก็ขอ spoil เลยแล้วกันนะครับว่ามีนะครับ มีแน่นอนนะครับของฟรีเต็มเลยโดยที่ผมไม่ได้ kill ใคร พอผมเข้ามาข้างในเนี่ยผมก็เจอนะครับศพฟรีนะครับ ซึ่งบอสเอแจ็คเป็นคนฆ่านะครับ แล้วก็ ผมก็ทำการสำรวจข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ จนหมดแล้วผมก็ทำการเก็บของนะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่นะครับ เก็บของเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมสำรวจเสร็จผมก็เก็บของนะครับ แต่ว่านะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจหนึ่งล้านเนี่ยก็เขาก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เปิดนะครับ แต่ว่าได้ของฟรีนะครับเต็มเลย พอผมเก็บของเสร็จเดี๋ยวก็ทำการนะครับไปสำรวจที่ข้างหลังนะครับของโมเตลนะครับ ก็เจอกับศพ สองศพนะครับ ผมก็เลยอิ่มๆเลยครับผมเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ทุกคนฟังตอนที่ผมเก็บศพด้วยแล้วกันนะครับ พอเก็บเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็ทำการจ่าย dog tag เพื่อออกนะครับ ก็มูลค่าในรอบนี้ก็ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ถือว่าโคตรจะคุ้มเลยครับ โดยที่ไม่คิวใครเลย เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เล่นเกม อื่นเลยแล้วกันนะครับ ไปเกมต่อไป ตัดมานะครับเกมที่สิบนะครับผมก็นะครับก็ได้เข้ามาเล่นในโหมดดูโอนะครับ เพราะว่า โหมดทีมอะครับมันรู้สึกว่าจะเดือดนะครับ ผมก็เลยมาเล่นดูโอนะครับ แล้วผมก็ทำการนะครับวิ่งขึ้นนะครับ ไปที่บ้านพักคนชรานะครับ เพื่อไปเปิดนะครับ มาดูว่าผมจะได้ของดีหรือเปล่านะครับทุกคน แต่ว่าดูเหมือนจะมีเสียงระเบิดนะครับ ฝั่งเพื่อนผมนะครับ ก็นะครับเพื่อนผมกำลังบวกอยู่นะครับทุกคน แล้วผมก็ได้สร้อยนะครับ เป็นของแดงนะครับ ในคลิปนี้ก็ได้คลิปลงแล้วนะครับ ทุกคนก็คือได้สร้อยมานะครับ นี่ครับ มูลค่าก็ประมาณ สี่แสนนะครับ อ่า คลิปนี้เนี่ยผมบรรยายเอานะครับ ผมไม่ อัดสดหรอก เพราะว่า มันจะแบบ เสียงดังเกินไปนะครับ พอผมฟาร์มเสร็จเนี่ยผมก็ตามหาเพื่อนเลยครับ เพราะว่าเพื่อนบวกกับคนอยู่ แล้วผมก็ทำการเก็บไปหนึ่งคิวนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เก็บของนะครับ แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะ เพื่อนอีกคนนึงนะครับ ของอีกฝั่งนึงอ่ะ
Target eliminated.
ผมไม่รู้นะครับว่าไปที่ไหนแล้วนะครับ แต่ว่านะครับ น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ผมก็เลยรีบเก็บนะครับ แล้วก็รีบไปนะครับ พอผ่านไปสักพักเนี่ยผมก็เจอกับเพื่อนเขานะครับ ซึ่งเพื่อนเขานะใช้เป็น อาร์ พี เค นะครับ ปืน อาร์ พี เค น่าจะ อาร์ พี เค มั้งครับ ไม่ก็ เอ็ม เค นะครับ เสียงก็เหมือน อาร์ พี เค เลยนะครับ เนี่ยครับ ทุกคน ผมก็ทำการโยนระเบิดไปเช็คนะครับ สุดท้ายนะครับ เขาก็โยนระเบิดสวนมานะครับ เดี๋ยวดูกันเลยครับ พอผมออกมาได้เนี่ย เขาก็ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ไม่ก็ไปดักแถวแถวแถวนั้นนะครับ แต่ผมว่าผมคิดว่าผมต้องไปดักแถวบ้านกลางแล้วครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนบ้านกลางเลยแล้วกัน พอผมมาดักที่บ้านกลางเสร็จนะครับผมก็ได้ยินเสียงเขานะครับ
Enemy detected.
วิ่งมานะครับ ซึ่งเขาวิ่งมาแล้วก็วิ่งไปนะครับ ดูกันเลยครับ พอเขาไปแล้วเนี่ยผมก็คิดว่านะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนที่นะครับ เพราะว่าเขานะอาจจะกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็นะครับ ก็กลับมาจริงๆนะครับ ก็ดูกันเลยครับ
Enemy detected. Enemy detected.
พอผมยิงเขาได้สองสามเม็ดเนี่ยเขาก็หายไปเลยนะครับ แล้ว ผมก็ตามหาเขาไม่เจอนะครับ
Follow me.
แล้วผมก็ทำการวิ่งไปนะครับ เพื่อไปฟาร์มที่โมเทลต่อนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่อยู่โมเทลเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พอผมมาถึงหน้าโมเทลเนี่ย ผมก็กด save นะครับ เพราะว่าไม่มีใครกดนะครับ แล้วก็รอ save นะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ safe เปิดได้แล้วกันนะครับ สรุปนะครับ ของที่ผมได้ก็คือเกลือนะครับ พอผมออกมาจากโมเทลได้เนี่ย ผมก็เจอกับศพ ที่เยอะมากมายผิดปกตินะครับ ก็คือศพเนี่ยก็ยังไม่มีการค้นนะครับ ก็ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนอยู่แถวๆนี้นะครับ ผมก็เลยหิวของนะครับ ผมก็เลยไปหาเก็บศพเอาข้างหน้าอีกต่อนะครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งผมก็ทำการเก็บศพข้างหลังนะครับ ก็ไม่รู้เลยว่ามีศัตรูนะครับ ผมยิงเขาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ตายนะครับ ซึ่งกระสุนผมกระสุนสี่นะครับ แต่ว่ายิงไม่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู replay เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ดูรี replay ไปด้วยแล้วผมก็ขอบรรยายนะครับ ก็ นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับบายครับ แค่นี้แหละ